ในยุคโบราณ โลกยังไม่ถูกสร้างขึ้น และถูกปกคลุมไปด้วยหมอก ดินแดนแห่งหน้าผาสีเทา ต้นไม้ที่โค้งงอ และเหล่ามังกรอมตะ แต่แล้วก็มีไฟเกิดขึ้นมา และไฟก็ตามมาด้วยความไม่สมดุล ความร้อนและความเย็น ชีวิตและความตาย และแน่นอน แสงสว่างและความมืด แล้วพวกเขาก็มาจากความมืด และพบดวงวิญญาณของพระผู้เป็นเจ้าอยู่ภายในเปลวไฟ เนโต ความตายตนแรก แม่มดแห่งไอสลิดและบุตรีแห่งความโกลาหลของเธอ กวินเจ้าแห่งแสงอาทิตย์ และอัศวินผู้ซื่อสัตย์ของเขา และสิ่งมีชีวิตที่แอบซ่อนอยู่ถูกถูกลืมได้อย่างง่ายดายด้วยความแข็งแกร่งแห่งพระเจ้า พวกเขาเข้าท้าทายเหล่ามังกร สายฟ้าทรงพลังของกวินทำให้เกล็ดของเหล่ามังกรแตกออกจากกัน พวกแม่มดได้สร้างพายุเพลิงอันยิ่งใหญ่ เนโตปลดปล่อยพิษแห่งความตายและโรคภัย และซีกมังกรไร้เกล็ดก็ทรยศต่อพวกของเขา และมังกรก็ไม่มีอีกต่อไป ยุคแห่งไฟจึงเริ่มต้นขึ้น แต่ไม่ช้าเปลวไฟก็จะดับลง เหลือเพียงความมืดเท่านั้นที่จะยังคงอยู่ แม้แต่ตอนนี้ก็เหลือเพียงแต่เปลวไฟที่ใกล้มอด และมนุษย์ไม่เห็นแสงสว่าง มีเพียงราตรีอันยาวนานไร้ที่สิ้นสุด และในหมู่ผู้มีชีวิตก็ยังปรากฏผู้ที่แบกรับตราต้องสาป Dark Side
Yes, indeed.
ใช่ ถูกต้องแล้ว
The dark side brands the undead.
Dark Side สร้าง undead ขึ้นมา
And in this land,
ในดินแดนแห่งนี้
the undead are corralled and led to the north,
พวก undead ถูกต้อนและ นำไปยัง ทางตอนเหนือ
where they are locked away
ซึ่งพวกมันถูกขังไว้
to await the end of the world.
เพื่อรอคอย การสิ้นสุดของโลก
This
นี่ คือชะตาของเจ้า
is your
และนี่ก็คือ Dark Souls ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่กันในเกม Dark Souls นั่นเองนะครับผมนะก็ที่เห็นข้างต้นไปเมื่อต้นคลิปก็คือเป็นเป็น พี วี เนาะหรือก็คือไม่ใช่ พี วี ดิอ่าเป็น Opening ของ Dark Souls หนึ่งนั่นเอง ซึ่งผมบอกเลยว่าผมพลาดตรงนั้นอยู่เกือบสิบรอบแบบกว่าจะได้ออกมาขนาดนั้นซึ่งมันก็มีเสียปัญหากับเสียงเกมอยู่ซึ่งผมไม่พากใหม่แล้วเพราะคอผมจะตูมแล้วโอเค ก็ดูกันเลยสิ่งแรกที่เราได้มาจาก พี วี ก็คือก็คือมีอัศวินคนหนึ่งเนาะส่งกุญแจลงมาให้เรา เออโอเคไปกัน เออโอเคก็ทุกคนจะเห็นแล้วนะว่าผมเล่นเกมนี้จบไปแล้วสองรอบแล้วก็มาเล่นกันอีกรอบหนึ่ง ซึ่งในคลิปอาจจะมีอาการค้างบ้างแหลกบ้างหน่วงบ้างนะก็ต้องขออภัยที่มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะเพราะว่าคอมผมก็ไม่ได้แรงจิ๋งอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ก็พอเล่นได้ ก็โอเคลุยกันเลยทุกคนมา อย่างแรกครับผมนะเราต้องออกจากคุกที่นี่กันก่อน อ่าโอเค ปึ๊บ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 โอเค ตรงนี้จะเป็นกองไฟกองแรกของพวกเรานั่นเองป่ะนั่งกันเลย มาถึงจุดไฟก่อนแล้วค่อยนั่ง ป่ะ นั่งเลย ไปกันครับผมนะ ก็ตรงนี้จะเป็นอ่า ใช้คำว่าอะไรดี ลานบอสตัวแรกไงล่ะ <laughs> ซึ่งบอสอยู่ไหนนั่นไงบนเห็นปะเห็นข้างบนปะ นู่น <laughs> ซึ่งเราเราสู้ได้ทุกคน damage เราเบามากตอนนี้อาวุธชิ้นนี้ เราก็ปล่อยมันโดดออกมาก่อนเราก็บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า นี่เป็นกองไฟกองที่สองของเราจุดเลย จุดแต่ไม่นั่งนะไปกันดีกว่า ไปไป อันนี้จะเป็นโล่ โอ้โล่ตามสายที่เราเล่นด้วย โล่ไม้ปากกาเออถือดิโอเค ไปกันเลยละ อาวุธถ้าเราไม่เป็นของสายเราจะเป็นกระบองมั้งใช่ไหม นี่จริงด้วย แย่มากเลยจากใจปะ ถือสองมือโดดทุกปิ้ว เบาอยู่นะครับไปเล่นไป ไม่ได้แรงเลย ถ้าใส่น่าจะตัวเบาปะตัวเบาหวิวเลยทุกคน ตรงนี้จะมีกับดักลงมาแบบนี้ โอ้โห และนี่จะเป็นอัศวินที่ช่วยเราไว้นะครับทุกคนนะ
Oh,
โอ้ นาย ไม่ใช่ฮอลโลสินะ ขอบคุณพระเจ้า
thank goodness. I'm done for, I'm afraid.
ฉัน หมดหวังแล้ว ฉัน เกรงว่าฉันจะตายในเร็วนี้
I'll die soon,
หลัง จากนั้นก็จะเสียสติ
then lose my sanity. I wish to ask something.
ฉันอยากจะถามอะไรบางอย่างนะนาย
You and I, we're both undead.
นายและฉัน เราทั้งคู่เป็น undead
Hear me out, will you?
และโปรดช่วยฟังฉันได้ไหม
Regrettably,
น่าเสียดาย
failed in my mission.
ฉันล้มเหลวในภารกิจแต่บางทีนายรักษา
But perhaps you can keep the torch lit.
คบเพลิงให้สว่างอยู่ต่อ ได้
There's an old saying in my family,
อย่างที่คำพูดของครอบครัวฉัน เคยพูดไว้
thou art undead art chosen.
undead ผู้ถูกเลือก นั้น
In thine exodus from the undead asylum
จะหลุดออกจาก Undead Asylum และไปแสวง
to make a pilgrimage to the land of ancient lords,
บุญที่ดินแดนของลอร์ดโบราณ
when thou ringest the bell of awakening,
และเมื่อสั่นระฆังแห่งการรู้แจ้ง
the undead
ชะตากรรมของ undead ก็จะได้รู้
Well, now you know
ว่าตอน นี้
that I can die with hope in my heart.
รู้แล้ว ฉันสามารถตายได้ด้วยความหวังในหัวใจโอ้ใช่และอีกอย่างหนึ่ง
Oh, one more thing.
รับนี่ไปสิ
An Estus flask,
มันคือเอสตัสไฟ เป็นของชอบของ undead โอ้ได้ที่เพิ่มเรือมาแล้วทุกคน
an undead favorite. Oh,
โอ้ใช่และนี่ด้วย แล้วก็กุญแจด้วย
now I must bid farewell.
เอาละตอนนี้คงต้องบอกลากันแล้ว
Hate to harm you after death.
ฉัน เกลียดนะที่จะต้องทำร้ายนายหลังจากที่ฉันตาย ดังนั้นไปได้แล้ว แล้วก็ขอบคุณนะ ขอบคุณมากสหาย ได้เวลาไปกันละโอเค ไป อี อี ก็แรงอยู่นะ ไป ไปกัน ปึ๊บปึ๊บ โอ้ชิต ว้า ว้า ว้าว้า เกียร์ธนู เกียร์กันแหลก โอ้ โลกันไม่อยู่เลยนะเอาไปเล่นไว้ อ้อยไอ้จะโดนอีก เนี่ยกันไม่อยู่ โลกันไม่อยู่ทุกคน ผมไม่เคยเล่นสายนี้ไงผมรู้ว่าโลสายนี้กันไม่อยู่ ไปเราดื่มยาให้พอเราเตรียมเข้าไปลุยกันเลย กับบอสตัวแรกของเรา เตรดิมอน ถือสองมือด้วยจะได้แรงๆขึ้นยาฮู ทุบหัวเขาให้ครึ่งหลอด ตีตีนมา โอ้ก็แรงอยู่นะ เฉพาะตอนนี้นะ วู้ฮู้ ปิ้ว ปิ้วโอ้ย โอ้ยจะตีกู ฮู้ฮู้ วู้ฮู้ จบแล้วทุกคนใน แอคโชว์ ไปกันทุกคน ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู ไปกันไม่ยินเสียงอะไรเดินอยู่ข้างล่างตลอดเวลาเลย เอาว่าจำแล้วกันถือว่าเราคิดไปเองไป ได้ลาไปกันละ ไปกัน เย้
Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen.
เฮ้ยอีกา กลับมาไปแล้ว
To leave the undead asylum in pilgrimage
อีกาพาเราไปแล้ว
to the land of the ancient lords.
ไปแล้วเราไปดินแดนของเทพโบราณ ใช่ปะ
Lordran.
โรดัน ชื่อเทดิ ป่ะเราไปดินแดนต่อไปแล้ว วีฮิวมาถึงแล้ว ตามที่ออสการ์บอกคือเราต้องไปสั่นระฆังใช่ไหมจะเป็นงั้น เอ้ย ลงนิ่มดิไม่ได้ลงแรงโอ้ยที่ที่ไหนเนี่ย กองไฟกองมีคนอยู่ด้วย นั่งที่กองไฟแล้วก็อัพเวลรับทราบ ทำอัพเวลที่กองไฟอย่างนี้เอง เรารู้อยู่แล้วเลยพูดทำไม ว่าเราแล้วเราอัพ damage กันก่อนเลย damage สำหรับเราจำเป็นอยู่แล้ว ป่ะ ก็ ก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะก็สำหรับใครที่อยากให้มี part ต่อไปก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับสำหรับ part นี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายว้าว